มา
เอามาแล้วเหรอ รอดูรอดู
36โรงเรียนเข้ามา
อ่า รอดูต่อ สุดท้ายเดี๋ยวมหิดลก็ได้อีกแชมป์สมัยที่สอง
อืม
โรงเรียนเขาโหดจริง
มันก็คือที่สุดของทุกคนแล้วอ่ะ
อืม อืม แต่ว่า
มัน
ก็พูดไม่ได้หรอกนะ
แอร์มันทุกคนที่เอาจริงๆทุกคนที่เป็นหัวกะทิอ่ะ ก็คือไปผ่านสนามนี้มาหมดแล้ว
ก็พูดไม่ได้หรอกนะ
มันคือเรื่องจริงอ่ะแอร์
อืม
แล้วเด็กต่างจังหวัดอ่ะมันก็มาเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าสอบติดก็มีหออยู่ไม่ต้องเสียตังค์แถมเรียนฟรีต่างหาก
อืม อืม
มันก็คือเอ่ยว่าเนี่ย80%ของที่มาแข่งเจนวิทย์
อืม
ก็ต้องไปสอบมหิดลอยู่
โอเคสวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับไลฟ์ของ VG Card Shop เช่นเคยนะ ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมาเจอกันในไลฟ์แบบนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันมาได้เลยนะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะคะโอ้น้องชีวิตนี้มีเพื่อการ์ดเลยล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยได้ใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์ก็พี่แอร์มีไลฟ์ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ว่างวันไหนก็แวะมาเจอกันได้เลยโอเคมาแล้วโอเค ทักทายพูดคุยกันได้เลยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะ แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้เลยนะคะ โอเคใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ที่ร้านก็มีสามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปดำแอปฟ้าหรือว่าทางช่องทางหลักอย่าง VG Card Shop ที่มีของเยอะแยะมากมายแถมราคาถูกกว่าทุกที่ด้วย อ่ะก็สามารถสั่งซื้อกันได้หรือใครอยู่ทาง แอปแดงนะคะแอปแดงตอนนี้จะมีแคมเปญคู่กับแอปส้มนะก็มีแท็กผลิตภัณฑ์ที่ติดอยู่ใต้คลิปนี้นะคะน้องๆเพียงกด ลิงก์กดแท็กผลิตภัณฑ์ไปสั่งซื้อของในแอปส้มนะ วันนี้ของที่พี่แอร์แท็กก็จะเป็น VCD 0102 เนาะเป็นชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของ Royal Paladin กับ Kagero นั่นเอง เป็นชุดราคาถูกราคาประหยัดนะ 69 บาทเท่านั้น ก็สามารถสั่งซื้อของได้เลย หรือว่าถ้าไม่ได้อยากได้อันนี้อยากได้สินค้าอื่นๆทางร้านก็กดลิงก์ไปสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้มีแคมเปญกับทางแอปส้มนะ ก็เพียงสั่งซื้อสินค้าครบ 500 บาทในร้านเดียวกันที่ติดแท็กเอาไว้นะคะ ก็จะได้ coin cashback คืนถึง 50% เลยนะ เยอะมากๆเลยนะคะ สูงสุดถึง 5,000 เลยแหละ ถ้าซื้อ 500 ได้คืน 250 ก็คุ้มมากๆแล้วก็ไปสั่งกันได้เลย หรือว่าถ้าไม่อยากได้การ์ดเกมอยากได้อื่นๆก็ไปสั่งในแอปส้มได้เช่นกันนะคะ แวนการ์ดแนะนำสำหรับมือใหม่หน่อย แนะนำ Overdress นะ ตอนนี้ขึ้นภาค Overdress แล้วมีชุดเริ่มออกมาทั้งหมด 7 แบบด้วยกัน มี DSD 01 ถึง 06 นะ แล้วก็มีของสีชมพู หรือ DLTD 01 แนะนำให้เริ่มจากชุดเริ่มก่อน เลือกชุดเริ่มที่เราอยากเล่นนะ สไตล์การเล่นของ deck ไหนชอบก็สามารถซื้อชุดนั้นได้เลย หรือว่า จะเลือกจาก character ที่ชอบตัวละครที่ชอบก็ได้นะคะ ลองดูก่อน DSD 06 เก่งอยู่นะ แต่ว่าถ้านับตอนนี้ยังไม่ใช่เป็น deck meta deck meta ตอนนี้จะเป็น deck 5 สีหลักของที่ออกเกรด4มากับ DCP 04นะชุดนี้จะเป็น meta หลักเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะ แต่เดี๋ยวอนาคตก็จะมีความเก่งขึ้นบาฟซาก้าก็จะมีการเสริมให้เก่งขึ้นได้เลย Vanguard Star Vader Omega Grandios V มาตอนไหนเหรอครับ พี่แอร์คิดว่าน่าจะปีนี้แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนของปีนี้นะคะรอติดตามได้เลย ชิปแบบตี ชอบแบบตี damage แรงๆ ตี damage แรงๆ พลังหมายถึงพลังเยอะๆ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าตัวที่เด่นเรื่องพลังเยอะเลยนะ ก็นึกถึงบาสติออน บาสติออนพามนะ พลังเยอะมาก damage แรงมากนะ เริ่มจาก DSD 03 ได้เลยค่ะ นี่ประมาณนั้นตีพลังเยอะมาก โหดมาก หรือว่าตัวที่พลังเยอะอีกจริงๆ พลังบุกชั่วอึดใจก็พลังเยอะไหม
เยอะอืม
บูสก็พลังเยอะ พลังบุกชั่วอึดใจ
จริงๆตอนนี้ทุกอันเยอะหมดแล้ว
DSD 02
แต่ว่าเคยเห็นน้องทำติดแสนอะแค่เนวาน่า
โนน่าได้ถึงแสนเลยเหรอ
ใช่
บวกตามไส้ใช่ไหมโอเวอร์เดทบวกตามไส้
อืมใช่ ถึงแสนแล้วโอเวอร์เดแต่อันอื่นยังไม่เคยเห็นติดแสน แค่เฉียดเฉียด
พอดีกล่องเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยอะนะ <laughs> สามารถ search เข้าไปทาง VG card shop ได้เลยนะคะ มีของให้เลือกอยู่นะ พอดีวันนี้ไม่ได้หยิบมาเลย แต่ว่าสั่งซื้อได้ เข้าไปดูทางเว็บก่อนก็ได้นะ ทางนั้นก็จะลงของออกไว้ให้ครบแล้วนะคะ มีเยอะมาก โอเค แนะนำสินค้าหน่อย เป็นของ อะไรนะ แยกใบ FD 10 อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ เป็นการ์ดหลังกล่องแยกใบของ FD 10 นะคะ ชุดกล่องชื่ออะไร ชุดกล่องชื่อ DSD-SD03 ถ้าเป็นของบาสติออนนะ ถ้า Boost ก็ D-SD02 ถ้าเนวาน่าก็ D-SD01 ประมาณนั้น หาอะไรไม่เจอทักมาทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือว่าบ้านเขียวตัว L ก็ได้นะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรทยอยสอบถามเข้ามาได้เลย ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่แอร์จัดของไปด้วยกับนี่ KDEX 05 นะ ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของ Dragon World มังกรเกาะเหล็กนั่นเอง สั่งมาพร้อมซอง Hero DC 1 แพ็ค นี่ซอง Hero DC 1 แพ็ค เป็น D ต้องเป็น D แล้วขีดก่อนค่ะ ขีดกลางก่อน D-SD 02 03 หรือ 01 ลองดูเด็กที่ชอบได้เลย โอเค ออเดอร์ต่อไป Chaos Code เหมือนไม่เห็นแล้ว น่าจะ
อืม
ไปแล้ว ต่อไปเป็น Booster Pack ของ Cookie Run นี่การ์ด Cookie Run แบบ Booster Pack ก็มีนะคะ ใช่แล้วใช่แล้ว D-SD02 แบบนั้นเลยค่ะ นี่ Booster Pack Cookie Run อันนี้สั่งมา 10 ซองเลยนะคะ เอาไปเปิดลุ้นกันได้
เกียวมันออกสายออก
โอเค
โมง
แล้วก็ออเดอร์ต่อไป
แต่วันนี้มันไม่ค่อย
KDEX 06 นี่ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของ Ancient World ลูกพี่ราชันมังกร ไม่ใช่ ราชันเพลิงสีขาวเบิร์นโนวา มาพร้อมกับซอง DC อีก1แพ็คนะ แล้วก็ซองใส่การ์ดอีก1แพ็ค ใครมีคำถามอะไรทยอยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่แอฟไปเอามือถือก่อน แล้วก็ใครอยากจะดูไลฟ์แบบนี้นะคะ พี่แอมมีไลฟ์ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเจอกันได้เลยโอเค แล้วก็ใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้นะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ทุกๆช่องทางเลย เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่มาก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ที่ร้านมีจัดแข่งนะ ใครอยากจะแข่งก็มาแข่งกันได้นะคะ วันเสาร์มีแข่ง Vanguard Overdress นะตอน 11 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็มีแข่ง Battle of ตลิ่งชันตอนบ่าย 2 โมง แข่งโปเกมอนยิม Battle ตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะมีแข่ง Buddyfight Overdrive ตอน 11 โมงครึ่ง แข่ง Vanguard Premium อ๋อต้องส่งลิงก์น้องถามอยู่ ยังไม่ได้ส่ง ยังไม่ได้ลง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็วันศุกร์ ใช่ Vanguard Premium ตอนบ่าย 2บ่าย 3 บ่าย
โมงครึ่ง
2 โมงครึ่ง แล้วก็ Evident ตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ก็มาแข่งกันได้เลย Vanguard Premium ใครอยากจะให้ทางร้านปริ้นการ์ด demo การ์ด G Strike เกรด4มาให้ลองเล่นก็สามารถ ลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้นะ ถ้ายังหาไม่เจอยังไงทักมาทาง Open Chat ก็ได้ หรือทักมาทางข้อความก็ได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลงให้แน่นอนพรุ่งนี้นะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อนได้ แล้วเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะปริ้นการ์ด demo ไว้ให้ยืมเล่นใช้แข่งได้นะคะ ก็ใครหาเกรด4ได้ไม่ครบค่ะตัวไหน request มาได้เลย หรือว่าไม่มีเลยจะ request ทั้ง 16 ใบก็ได้เช่นกันนะ อยากใช้อะไรบ้างแจ้งมาได้เลย โอเค สวัสดีค่ะนางเจฟฟี่ วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปงานแข่งที่เซียรังสิตหรือเปล่า ว่างหรือเปล่า มีงานแข่งใหญ่ที่เซียรังสิตนะ ถ้าว่างก็ไปแข่งกันได้ หรือว่าถ้าอยากจะมาที่ร้านก็มาได้เลยนะ ที่ร้านก็ สลับงานไม่ให้ชนกันแหละ ก็คือวันเสาร์ที่เซียรังสิตจะมีแข่งเป็น
ทีม
ทีมเหรอ
อืม
แข่งทีมแวนการ์ด เอ้ย อ๋อ แข่งทีมแวนการ์ด อ่ะ ใช่ แล้วก็วันอาทิตย์ที่เซียรังสิตจะ เอ้ย วันเสาร์แข่งบัดดี้ไฟท์
บัดดี้ไฟกับทีมแมนการ์ด
บัดดี้ไฟท์กับทีมแวนการ์ด ส่วนวันอาทิตย์แข่งโอเวอร์เดส
แข่งโอเวอร์เดย์
อ่ะ โอเค ก็มาได้ แข่งแค่วันอาทิตย์ครับอ๋อ
อันนั้นของเซียนะไม่ใช่ของเรา
ของเซีย ได้ ก็คือไปแข่งเซียวันอาทิตย์ โอเวอร์เดสใช่ไหม สู้ๆ ขอให้ชนะเลย แต่ถ้าเกิดวันเสาร์ว่างก็มาแข่ง
โอเวอร์เดย์
โอเวอร์เดสที่ร้านได้ ผมหาที่ไม่ทันบวกติดทำงาน อ๋อ โอเค ติดทำงานทำงานก่อนนะ ว่างแล้วค่อย มาเล่นมาแข่งการ์ดกัน ได้ค่ะ มีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีทีม ไปหาทีมหน้างานก็ได้นะ น่าจะมีอยู่ หรือว่าอยากจะมาแข่งที่ร้านก็มาได้ วันเสาร์แข่ง Overdress มาเจอกันได้ โอเค ออเดอร์ต่อไปกับซองใส่การ์ด แวนการ์ด นี่เป็นแวนการ์ด ซองใส่แวนการ์ด ซองจีนดำ อันนี้สั่งมา1แพ็ค โอ้อันนี้สั่ง VCD 02 นะ คางิโร่ 1กล่องนะคะ แล้วก็ BS 20 5ซอง นี่ BS 20 ฟึบ 5ซอง ยังไม่รู้เลยครับจะเอาอะไรลงดี <laughs> ลอง test ดูว่าอะไรเข้ามือที่สุดก็อันนั้นเลยนะ แต่ถ้าเทียบ deck list แชมป์เหรอ จริงๆเซรัสไว้ยังไม่เคยติดแชมป์ที่ร้านเลยเหมือนกันนะ รอบแรกเป็นบูสเนาะ ตั้งแต่ออกมาแข่งไป2รอบ รอบแรกที่1เป็นบูส ที่2เป็นเซรัสไว้ รอบที่2ที่1เป็นแมกโนเลีย ที่2เป็นเซรัสไว้นะ เซรัสไว้ยังไม่ได้ตำแหน่งแชมป์ของที่ร้านเลย ถ้าจัดก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะ หรือว่าเจฟฟี่จัดเนวาน่าใช่ไหมที่วันนั้นบอก เอ๊ะ หรือว่าจัดเนวาน่าหรือว่าจัดบาฟซาก้านะ <laughs> ลองแต่ว่าอันไหนถนัดมือที่สุด อันไหนคิดว่าเข้ามือที่สุดก็ใช้อันนั้นได้เลย เล่นแล้วจะมีความสุขที่สุดนะ อย่างน้อยก็ได้เล่นเด็คที่อยากจะเล่น แพ้ชนะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต <laughs> อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เนวาน่าแน่นอน เพราะวันแข่งเจอคุกเยอะแน่นอน อ๋อ จริงๆ เนวาน่ามันแพ้ทางคุกสุดๆนะ โอเวอร์เดทใส่เขา โอเวอร์เดทไปทั้งก้อน แถมออกมาได้ทีละใบ โอเวอร์เดทไม่ได้ด้วย เจอคุกก็เหนื่อยหน่อย โอเค ออเดอร์ต่อไปกับ สตาร์ค ZR สตาร์ค ไม่ฟอย หยิบยังอ่ะ
หยิบแล้ว นี่
มัน
นี่นี่
ยังมาแค่นี้เองอ่ะ อ๋อ ZR สตาร์ค ไม่ฟอย 1ใบ ต่อไปเป็น สลีปแบ็กเอาท์ สีขาวเนาะ แยกแบบ4ใบเนี่ย เอาไปใส่ลายๆได้เลย ต่อไปเป็น โอ้ DSD 04 สโตเคีย โนฟอย นี่เป็นเด็คฟูลแบบ โนฟอย ก็ได้ ก็มีเหมือนกันนะคะ มีฟูลก็ได้การ์ดไปเต็มที่ น่าจะแบบละ4ใบเลยนะโอเค แล้วต่อไปเป็นเซตบัลลังก์มังกร โอเค เป็นเซตบัลลังก์มังกรนะนี่ก็ดราก้อนอายกับบัลลังก์มังกรนะคะ ก็ได้บัลลังก์มังกร2ใบ มาพร้อมกับดาบอควาต้ากาเนฟ1ใบ ปิดท้ายด้วยแฟกดราก้อนอายอีก1ใบ เป็นแฟกดราก้อนอายความสามารถใหม่เก่งกว่าเดิมนะ ตอนจั่วเริ่มต้นมือสามารถมีจั่วได้ถึง6ใบนะคะ แล้วค่อยเอา2ใบไปใต้กองนะ ก็ทำให้ได้มีโอกาสเลือกมือได้ แล้วถ้าเกิดแบบ จั่วได้บัลลังก์มังกรขึ้นมาก็รีบยัดเอาไปใต้กองเลยนะ พอเริ่มเกมปุ๊บ RC จะขอ บัลลังก์มังกรออกมาได้เลยนะคะ RC ใบใหม่เนาะ แค่เป็นบัดดี้ก็ได้บัลลังก์มังกรมาแล้วตอนเริ่มเกมเลยนะ ก็ไม่ต้องเสียเวลามาหาติดแล้วนะคะ ก็ได้มาฟรีๆอัตโนมัติได้เลย ค่ะมีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะ แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้เลย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลย ก็ใครอยากจะมาที่ร้านก็สามารถแวะมาได้นะคะ ร้านอยู่ดีโอสยามพาหุรัดกรุงเทพนะคะ นั่งรถไฟฟ้า MRT มาก็ได้นะ มาลงสถานีสามยอดนะคะ เดินข้ามถนนมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย พี่แอมมีทำคลิปเดินทางมาร้านง่ายๆเอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย ร้านเปิดวันพุธถึงอาทิตย์นะ อ๋อ หรือใครสะดวกมาทางอื่นก็สามารถมาได้เช่นกันนะ มาทางรถเมล์ก็ได้ พี่แอร์ก็ทำไว้ให้แล้ว มาได้หลายสายหลายช่องทางเลย เดินทางง่ายๆมา VG Card Shop ได้เลย หาอะไรไม่เจอหรือว่าอยากจะสอบถามเส้นทางนี่ ถ้ารีบๆนี่โทรมาได้ หรือว่าจะทิ้งข้อความไว้ทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือว่าบ้านเขียวตัว L ก็ได้นะคะ แอดมินจะทยอยตอบให้นะ บางช่องทางอาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่าทยอยตอบให้ทุกคนแน่นอน โอเคใครอยากจะมาแข่งเสาร์อาทิตย์นี้ก็มาแข่งได้เลยนะคะ วันเสาร์นี้ 11:30 มีแข่ง Vanguard Overdress บ่าย 2 โมงมีแข่ง Battle of ตลิ่งชัน บ่าย 3 โมงเป็นโปเกมอน SV8 ยิม Battle นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ 11:30 จะเป็น Buddyfight Overdrive แล้วก็บ่าย 2 โมงครึ่งเป็น Vanguard Premium นะคะ ปิดท้ายด้วยบ่าย 3 โมง จะแข่ง Eviden ใครว่างใครอยากแข่งก็มาแข่งกันได้เลย ออเดอร์ต่อไปเป็น SUB06 นี่เป็นแยก Cosmo Man ไม่ใช่ Cosmo Man Cosmo Dragoon ได้อย่างละ 4 ใบไปเลย ต่อไปเป็น VBT 08 คาเงโร่ นี่กับ VBT 08 คาเงโร่ และอันนี้ Ladis the Chaos นี่ Ladis the Chaos 2 ใบ ต่อไปเป็น Bring Messiah คิลิงโจ๊กเกอร์ วันนี้สั่งมา 4 ใบเลยเป็นการ์ดฟอยล์ โอเค เกมเก๋า เกมเก๋าคืออะไรเอ่ย <laughs> ได้ อยากเก๋าแค่ไหนก็มาแข่งกันได้นะ ใครว่างก็มาแข่งที่ร้านได้เลยนะ หรือว่าจะมานั่งเล่นกันที่ร้านก็ได้นะคะ ชวนเพื่อนๆมานั่งเล่นกันที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะมาหาเพื่อนใหม่ๆเล่นที่ร้านก็ได้เลยนะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามเข้ามาได้เลย ใครอยากจะมาดูไลฟ์แบบนี้นะคะ พี่แอมมีไลฟ์ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเจอกันได้เลย ไลฟ์หลายช่องทางเลยนะ ก็มีทั้งแอปส้ม แอปแดง แล้วก็แอปฟ้านะคะ สะดวกทางไหนดูทางนั้นได้เลย แล้วก็สะดวกสั่งซื้อทางไหนก็สามารถสั่งซื้อทางนั้นได้ สั่งไปเล่นกันให้สนุกไปเลย อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ทาง Battle of ตลิ่งชัน Official นะ ก็ spoil การ์ดของ Selection 01 ออกมาแล้วนะ ใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ เป็นการ์ด art ใหม่วาดแบบพิเศษนะก็ออกมาแล้วทั้ง 8 แบบเลยนะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เอาไปสะสมก็ได้หรือจะเอาไปเล่นก็ได้เช่นกัน พี่ผมมีใหม่มือใหม่แวนการ์ดภาค Overdress ควรเริ่มยังไง แนะนำให้เริ่มจากชุดเริ่ม ชุดเริ่มตอนนี้ออกมาทั้งหมด 7 แบบแล้วนะคะ มี DSD 1-6 นะ DSD 01-06 แล้วก็ DLTD 01 นะคะ แนะนำให้ลองดูก่อนว่าเราชอบ character ตัวไหน หรือว่าชอบ skill ของ deck ไหนนะ เริ่มจากชุดเริ่มก่อนเลย แล้วค่อยๆซื้อไปอัปเกรดเพิ่มนะคะ ตอนนี้ของเสริมที่ออกมาแล้วเนี่ยมีทั้ง DBT 01 02 03 แล้วก็ DCP 04 นะคะออกมาประมาณนี้นะ เราค่อยๆเก็บค่อยๆเติมไปก็ได้ แต่ละชุดก็จะมี skill มีความสามารถ มี concept ของ deck ที่ต่างกันเนาะโอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะ ขนาดที่บ้านอยู่ในซอยแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศนะพี่แอลว่าก็ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่ดีข้างนอกนี่แบบยิ่งเยอะเลยน้องๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ DSD แต่ละชุดเนาะ DSD 01 เป็น Nirvana เนาะเป็น Dragon Empire นะคะ ผมเป็นสายตั้งและตีเร็วๆนะครับ เราจะตั้งหรือเราจะตีนะ <laughs> ตีเร็วๆเหรอ เด็กเร็วจริงๆ พี่แอร์นึกถึงบาสติออนนะ หรือถ้าชอบตีชอบบุก แล้วก็ตีแรงตีเร็วดูเป็นสายเท่ๆด้วยนะ กับบาสติออนสายอัศวินนะ D-SD 03 เลยใช้ชุดนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดเอาเน้นตีแรงตีเร็วเนี่ยแหละบาสติออนดี DSD 03 ใช้อันนั้นก็ได้ แล้วก็ตอนนี้มี VCP 04 เนาะเป็นตัวเกรด4ออกมาเพิ่มนะนี่ก็เก่งเลย แล้วก็ชุดเสริมก็นั่นแหละก็เสริมได้ตั้งแต่ DBT 01 02 03 ค่อยๆเก็บไปได้เลย ได้หาอะไรไม่เจอทักมาทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือบ้านเขียวตัว L ก็ได้นะ หรือทักมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะมาดูไลฟ์แบบนี้พี่แอมมีไลฟ์ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเจอกันได้เลย แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน ใครอยากจะมาที่ร้านก็แวะมาได้ร้านอยู่ดิโอสยามพาหุรัดกรุงเทพนะ นั่งรถไฟฟ้า MRT มาก็ได้มาลงสถานี3ยอดนะคะ เดินข้ามถนนมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย พี่แอร์มีทำคลิปเดินทางมาร้านง่ายๆเอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย ร้านเปิดวันพุธถึงอาทิตย์นะ โอเค ก็ใครที่ไม่ได้ตอบทางไลฟ์ก็สามารถทักมาทางข้อความได้อีกทีนะคะ ทางร้านทยอยตอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย